I stay up all night, tell myself I'm alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสลามกันนะคะ สลามโดยใช้แฟบกับกาวน้ำใสนะคะ ดูนี่ ดูนะ นี่นะคะ กาวน้ำใสนะคะ ตามมานะคะ มาขั้นตอนแรกกาวนี้ออกเนาะ อือหือ ถือข้างเดียวก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ตอนแรกเราก็ใส่กาวไปนะคะ ใส่กาว นี่นะคะ แล้วก็ใส่กาวเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ แล้วเราก็วางเลยเนาะ มาแล้วขั้นต่อไป แล้วก็คนนะ มาคนก่อน เอ้ย เป็นแฟบหมดแล้ว คนนะคะ คนคนคนนะคะ แล้วเราก็ใส่แฟบลงไปนะคะ นี่นะคะ คนลงไปเลย กดลงไปอีกเนาะ เราลืมสไลด์เนาะ เดี๋ยวเราไปเอาสไลด์มานะคะ คนให้มันละเอียดกันเนาะ เฮ้ย เหมือนกับจะได้ว่ะ เหมือนกับจะได้ว่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เหมือนกับจะได้นะทุกคน ดูสิ เหมือนกับจะได้เนาะ เมื่อกี้เราคนไปนะคะทุกคน คนไป ดูเราไปเอาสไลด์มานะทุกคน เราพูดกี่รอบแล้วเนี่ย สองรอบแล้วนะไปเอาสไลด์อ่ะ เออ คนคนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะคลิปแรกของเรานะคะทำสไลม์ เดี๋ยวเราไปเอาสไลด์หรือเอาแฟบมาก่อนนะคะ นี่นะคะ เอาแฟบมาเรียบร้อยแล้ว สไลด์เราไม่ได้เอามานะคะ กลัวแม่ด่า <laughs> เรามาใส่สไลด์ก่อน ดูนะคะ มันเริ่มจะเป็นก้อนแล้วนะ แล้วเราลองคนกันดู ลองคนนะคะ เนี่ย มันเริ่มเป็นก้อนแล้วอะ เนี่ย มา ใส่สไลด์ เอ้ย ใส่สไลด์นะ พูดผิดขอโทษอภัยนะ ใส่นิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราคนก่อนนะคะ คนเนี่ย คนเนี้ย นี่นะคะ เราใส่เรียบร้อยแล้วนี่ เรามาคนกัน อุ้ย ถือโทรศัพท์ไม่ถนัด นี่เราใช้โทรศัพท์นะคะเนี่ย อือหือ เฮ้ย เนื้อมันได้ว่ะ แต่เราใส่กาวเยอะเกินไป มั้ง เราคนไป เฮ้ย เหมือนจะได้มาเดี๋ยวเราคน คนไปก่อนนะคะ นี่นะคะจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะแต่ยังมีน้ำอยู่เนาะ ยังมีน้ำอยู่เพราะเราใส่กาวเยอะไปนะคะ นี่จับตัวแล้วเดี๋ยวเราออกมา ออกมาอันนี้กันนะ นี่ใส่ตรงนี้เนาะ ใส่ตรงนี้เลย ปิ้ว นี่นะคะออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อือหือออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เอออุ้ยกล้องไม่โฟกัส นี่อืม ออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเรามาจิ้มกัน อือหือ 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 โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะมาใส่อันนี้นะคะ ใส่ถุงเลย มาฟินแล้ว มาใส่กล่องกัน นี่นะคะทุกคน นี่ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ กล่องป๊อกกี้กันนะ นี่นะทุกคนใส่ลงไปเลย อุ้ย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 อ้าว ขอโทษขออภัยด้วย เรามองกล้องอย่างเดียวเราไม่ได้มองนี้นะ เดี๋ยวกล้องมันจะไปอันนี้ มา นี่ใส่เรียบร้อยแล้วดู ดู อยู่ข้างในแล้วเนาะนะก็ปิดค่ะ โอเค ปิดแล้วก็บ๊ายบาย แล้วนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะ บ๊ายบาย